เอาตั้งใจมาเปิดให้พระอาจารย์นะที่ติดตามนะครับ ขอสวัสดีนะครับพี่ๆ FC ชาวมือใหม่หัดส่องทุกท่านนะครับ <coughs> ก็เว้นไม่ได้ถ่ายมาวันหนึ่งนะครับ FC มีของใหม่อะไรก็เดี๋ยวมาส่องพร้อมกันนะครับ FC ก็เอาของเก่าๆมารวมกันนั่นแหละนะครับ ก็จะมีเป็นนะของชุดเดิมๆนะครับ แล้วก็จะมีองค์หนึ่งนะครับที่น่าจะเอามาให้FC นะครับที่ติดตามผมนะ พอดีคิดว่าพระอาจารย์น่าจะชอบนะครับ ก็เลยเอามานี่เดี๋ยวส่องให้ดูเป็นองค์แรกเลยนะครับ องค์นี้นะครับปกติผมเปิดไว้แพงเปิดไว้ 4,500 5,000 วันนี้เอาอันนี้แบบว่าพอพระอาจารย์เพิ่งปิดพิมพ์ที่เป็นพิมพ์เหมือนเป็นบล็อกแตกหรืออะไรสักอย่างไปนะ ก็เลยอ่ะวันนี้ลองเอาพิมพ์ที่เคยได้มาส่องให้ดูนะครับ นี้เปิดไว้เปิด 3,000 แล้วกันวันนี้นะครับ เอาไม่แพงเดี๋ยวมาส่องให้อีกทีนะครับสององค์แรกนะครับ เป็นพิมพ์นิยมนะครับ พิมพ์นิยมชึบชึบองค์นี้เปิดไว้ 1,500 บาทนะ วันนี้เอา 1,500 บาทพอนะครับ หล่อล่ำบึกนะครับ หล่อล่ำทุกองค์นะครับโหเนื้อหาโคตรจัดเลยนะครับ เอา 1,500 บาทพอนะครับ ปกติเปิดแพง วันนี้เอาแบบราคาประเดิมนะครับ เอาราคาประเดิม นิยมอีกหนึ่งองค์นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้อเงินยวงก็ไหลเงินหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมดูเก่านะ นี่เปิดไว้ 2,000 นะครับ เปิดไว้ 2,000 บาท ไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้ออะไรนะ เปิดไว้ 2,000 บาทนะครับ ชอบต่อรองได้นะครับ พิมพ์ขี้ตาอันนี้เป็นพิมพ์4ชาย วันนี้เอาเปิด 3,000 พอนะครับ เอาตั้งใจมาเปิดให้พระอาจารย์นะที่ติดตามนะครับ แท้ดูง่ายเลยนะครับ สองก้นให้ดู ราคานี้ที่อื่นไม่น่าจะเกินนะครับ น่าจะเกินนี้แน่นอนนะครับ วันนี้สวยทุกองค์นะครับ จอบนี่วันนี้เอาเลี่ยมเงินเก่านะ เอา 8,000 พอนะครับ 8,000 ชอบเท่าไรต่อรองได้นะครับนะพระเก่าธรรมชาตินะครับ พระสภาพใช้งานนะครับ สภาพใช้งาน สวยคมชัดลึกนะครับ นี่ 8,000 บาท ต่อมาเป็นนิยมฐานสูงกรุวัดขวางนะครับ โอ้โห นี่ก็หายากนะครับ แต่ราคาไม่แพง เอา 1,500 บาทนะครับ สภาพสวยนะครับ สวยโบแดงเลย มีกิ่งนะครับ ฐานสูงอุดกิ่ง หายากนะครับ เดิน10สนามนะครับ อาจจะยังไม่เจอนะครับ ผมบอกเลยนะครับ อันนี้ก็ได้เหมาบ้านๆมาพักใหญ่ๆแล้วนะครับ เอา 1,500 บาทพอ ชื่นชอบถูกใจนะครับ โทรสอบถามได้ที่เบอร์ 0811237716 ครับ องค์นี้เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ หลวงปู่ทวด เป็นน่าจะรูปหล่อนะครับ นะรูปหล่อ ไม่รู้ว่าพิมพ์อะไรนะครับ เอาไป 12,000 บาทนะครับ ผมดูเก่าแท้ดูง่ายนะครับ 12,000 บาท ท่านใดถูกใจชื่นชอบนะครับ โทรมาได้เลย มาขี้ตา2องค์ นะโอ้โหสวยทั้งคู่เลยนะ เอาเปิดองค์ละ 3,500 บาท เปิดองค์ละ 3,500 บาท 3,500 บาทนะครับ นี่โอ้โหส่องพร้อมๆกันเลยนะ น่าจะเป็นเนื้อสำริดนะ สำริดกับเนื้อ โอ้โห เนื้อหาจัดจ้านนะครับ จะหาได้จากไหนนะ FC โอ้โห หล่อล้ำบึกทั้งคู่นะครับ เปิดไว้องค์ละ 3,500 บาทนะครับ นี่ต่อมาเป็นวัดขวางบ้างนะครับ แปะยิ้ม พิมพ์นิยมต้นกุเลยนะ แปะยิ้มองค์นี้ต่อโค้ดแท้วัดนะครับ เปิดไว้ 2,500 บาทนะครับ รับประกันพระแท้ดูง่าย โอ้โห เนื้อหาเก่าถึงยุคนะครับ ใช้แทนหลักล้านได้เลยนะครับ วัดขวางเนี่ย นี่อีกองค์หนึ่งก็เป็นเนื้อหา โอ้โห แท้ดูง่ายนะครับ ก็ถ้าล้างนะ ผมบอกเลยว่าแท้ดูง่ายนะครับ พิมพ์นิยมฐานสูงนะครับ น่าจะฐานสูง กรุวัดขวาง ไม่รู้ว่าเปียกรักเปียกทองนะครับ พระแท้ดูง่ายเลยนะครับ สภาพ ไม่ดูยากนะครับ พระแท้ดูง่าย เปิดไว้ เอาเมื่อกี้บอกไปไม่รู้ว่า 2,500 หรือ 4,500 นะครับ เอา 4,500 บาทแล้วกันนะครับ แพงๆองค์นี้เป็นจอบใหญ่ห้วยเขนนะครับ เป็นอีกหนึ่งจอบนะที่ผมมีนะครับ จอบนี้เอา 2,500 บาทนะครับ เหลืออยู่ 2 จอบสุดท้ายแล้วนะครับ จอบนี้เป็นจอบสุดท้ายแล้วนะครับ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ นี่เอาไม่แพงนะครับ ชื่นชอบหรือถูกใจนะครับ โทรสอบถามได้นะ จอบใหญ่ วัดห้วยเขนนะครับ จึ๊บจึ๊บองค์สุดท้ายเป็น พระหลวงพ่อกลวยนะครับ พิมพ์แหวกม่านนะครับ เนื้อแดงนะเนื้อแดงเนื้อไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าเนื้อว่านสบู่เลือดหรือเปล่านะ เนื้อหาเก่าธรรมชาตินะครับ เอา 1,200 บาทนะครับ 1,200 บาทหลวงพ่อกวยนะครับวัดโกสิตาราม ก็คลิปนี้หมดแล้วนะฮะ FC ไม่มีอะไรจะส่องให้ FC ดูแล้วนะครับก็ตั้งใจมาอัปเดตชุดรูปหล่อให้ดูนะ FC ถามมากันเยอะนะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้สวัสดีครับ